พี่ตีมีน้องเขาถามว่ากล้วยเนี่ยปลูกห่างกันยังไง ห่างกันเท่าไหร่
การปลูกกล้วยนะครับ ให้ได้มาตรฐานเลยนะครับ อันนี้คือไร่ของป้าโอนะครับเขาจะปลูกกล้วยแบบได้มาตรฐานเลยคือความห่างเขาจะอยู่ที่4 เมตรนะครับความห่างจากต้นนี้ นี่ที่ต้นนี้นะครับ กับต้นนี้ อันนี้คือความฟ้านะครับป้าโอจะปลูกอยู่ที่4 เมตรนะครับ แล้วก็เขาจะปลูกห่างกันที่ต้นมาถึงต้นนี้นะครับ อยู่ที่3 เมตรนะครับ ก็คือว่าปลูกกล้วยนะครับ ให้ได้มาตรฐานเลยนะครับ อยู่ที่4 คูณ 3 เมตรนะครับ จะมาตรฐานครับ
แล้วกล้วยนี่คือเราจะขุดลึกเท่าไหร่คะ
การปลูกกล้วยนะครับ ให้ขุดลึกแค่60 เซนพอ ลึกลงไปจากพื้นดินนะครับ แค่60 เซนพอ ไม่ต้องขุดลึกกว่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเรายิ่งขุดลึก เดี๋ยวพอถึงเวลาเขาก็ตื้นขึ้นมาหมดนะครับ เอาแค่60 เซนพอ
คือเราต้องใส่อะไรรองก้นหลุมไหมคะ
การปลูกกล้วยนะครับ เราต้องใส่ข้อหนึ่งเลยต้องใส่ฟูรดาน ฟูรดานเนี่ยจะช่วยกันพวกหนอนเจาะกอนะครับ พวกด้วงกินต้นนะครับ แล้วก็ให้รองขี้ไก่ไว้ก้นหลุมด้วยนะครับ จะดีกว่านะครับ จะดีกว่าขี้วัว เพราะว่าขี้ไก่เนี่ยเขาจะกินพวกอาหารนะครับ จะดีกว่า แต่เราก็เอากล้วยใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ดินหมก แต่เนี้ยกล้วยก็จะงามเร็วกว่าเราปลูกธรรมดานะครับ
การปลูกกล้วยนี่คือใส่ปุ๋ยอะไรบ้างคะ
การปลูกกล้วยนะครับ ถ้าเกิดกล้วยต้นแค่นี้ ถ้าเกิดเราปลูกขึ้นมาต้นแค่นี้แล้ว ให้เราเน้นเป็นยูเรียนะครับ ให้ใส่ยูเรียก่อน3 เดือนให้ใส่ยูเรียก่อนนะครับ พอต้นขึ้นมาอยู่ที่ระดับนี้ ระดับนี้นะครับ ระดับนี้ก็คือแบบรุ่นจะออกกระทงและ ให้ใส่ปุ๋ยสูตร15เสมอ15 3ตัวนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นกล้วยที่ออกปีแล้วนะครับ ออกปีแล้วพร้อมที่จะออกลูกนะครับ ถ้าเกิดเป็นกล้วยรุ่นนี้นะครับ ที่เนี่ยท่านผู้ชมดูนะครับ จะแทงปีออกมา พร้อมที่จะตัดปีทิ้งแล้วเนี่ย ช่วงเนี้ยให้ท่านซื้อ13 13 21นะครับ ใช้ปริมาณคือ13 13 21เนี่ย10 กิโล แล้วก็ให้ใช้ปุ๋ยยูเรีย1 กิโลนะครับ ผสมเพื่อจะกระตุ้นทั้งใบทั้งรากนะครับ ไม่ให้ต้นนั้นมันโทรมนะครับ แล้วจะทำให้กล้วยเราลูกใหญ่มีน้ำหนักนะครับ ก็คือว่าเริ่มตั้งแต่ต้นเล็กนะครับ ให้ใส่ยูเรีย พอต้นกลาง 6-7 เดือน พร้อมที่จะออกปี ให้ใส่สูตร15แล้วก็พอออกปี พร้อมที่จะตกเครือแล้ว ให้เป็นจากสูตร15เป็น13 13 21ผสมกับยูเรียนะครับ 13 13 21เนี่ยจะทำให้กล้วยเรามีลูกใหญ่แล้วก็จะมีความหวานครับเนี่ยอย่างเช่นเครือนี้นะครับ เพราะว่าไร่ป้าโอเนี่ยเขาจะใส่ปุ๋ย สูตรนี้ตลอดนะครับ อันนี้คือกล้วยของไร่ป้าโอนะครับปลูกมาแล้ว3 ปีนะครับดูนะครับว่าจะสวยเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ป้าเขาก็ไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงเท่าไหร่ที่จะแต่งนะครับตอนนี้ก็กำลังหาคนมาแต่ง
แม่พ่อเออ เออ
อันนี้คือกล้วย3 ปีนะครับดูการใส่ปุ๋ยของเขาแต่เขาบอกเลยว่าจะ ตั้งไงก็ต้องมียูเรียใส่เพื่อที่จะกระตุ้น ใบกระตุ้นราก ให้เขาแตกให้ดีนะครับโอ้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดงามๆเลย นะครับ งามๆเลยอ่ะเครือหนึ่งอ่ะ จะมีถึงประมาณ14 ถึง 15 หวีเลยนะครับแต่ตอนนี้มันเป็นกล้วยกระทบแรง ก็เลยลด เหลือแค่หวีเครือหนึ่งบางทีเหลือ9 หวีมั่ง7 หวีมั่งเงี้ย
แต่ว่าลูกก็จะสวยแล้วก็อิ่มเนาะ
ขึ้นอยู่ที่เราใส่ปุ๋ยนะครับ
อืม
ถ้าเกิดเราใส่สูตร15กล้วยเราก็จะเสมอต้นเสมอใบเสมอดอกไปแต่ถ้าเกิดกล้วยเรา รู้ว่ากล้วยเราตกเครือเราเปลี่ยนไป13 13 21หรือ8 24 24ได้นะครับจะทำให้กล้วยเรามีน้ำหนักและก็ลูกใหญ่นะครับ
อืม
แต่เริ่มแรกเลยต้นเล็กๆเราก็ใส่ยูเรียไปก่อนรุ่นนี้เราใส่ยูเรียไปเพื่อที่จะกระตุ้นรากเขาให้แตกแล้วก็กระตุ้นต้นเขาให้โตไวนะครับ ถ้าเกิดเรามี ทุนสักหน่อยนึง เราไปซื้อขี้ไก่มาใส่โคนได้นะครับให้เน้นไปขี้ไก่นะครับอย่าเน้นไปขี้วัวเพราะว่าขี้วัวนะบางทีเราไม่รู้ว่าวัวเนี่ย กินหญ้าอะไรมาบางทีเรามาใส่หญ้าขึ้นเต็มไปหมดให้เน้นเป็นขี้ไก่นะครับถ้าเกิดจะให้ดีเลยเน้นไปขี้นกกระทาดีกว่านะครับขี้นกกระทาจะโปรตีนสูงมากนะครับ
อ้าวผัก ผักครับ ผัก ครับโอ้ ปิ้ว เหมือนวงแหวน เหมือนวงแหวนไหมคะ วงแหวนของเราว้าว
แต่ลงเพาะ
โอ้ย
พละกำลังล้นเหลือ
ไปเดี๋ยว สวัสดี สวัสดีป้าใครฝนตกน้ำท่วมช่วยมาบอกคอมเมนต์น้องด้วยค่ะ
ทำไมน้องบัวจะไปช่วยเขาเหรอคะ
ใช่ค่ะจะเอาเสื้อผ้าเอาไปให้เขาค่ะ
อ๋อน้องบัวมีเสื้อผ้าเหรอ
มีเสื้อผ้าชุดนักเรียนก็โบแล้วก็ลูกเสือแล้วก็มีชุดแบบเยอะเลยค่ะเพราะว่ามันเยอะมากหนูเลือกไม่ได้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยว ไม่ใช่ อยู่ไกลแล้วนะแม่ กล้วยอันนี้หนูยกไปได้นะคะเพราะว่าอันนี้มันเล็กมากเล็กที่ดูดูนั้นนะคะใหญ่ใหญ่ใหญ่มากกล้วยทำจานนะคะ อันนี้ดูก่อนยกไหว เอ้ยยกไหวค่ะเห็นไหม เรายกกันเอาไว้ตรงไหนวะ
ยังไงผมก็ขอฝากช่องกล้วยทับลิงบัวไว้ช่องหนึ่งนะครับ แล้วผมจะทำคลิปดีๆ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกกล้วย มาให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับยังไงผมก็ขอตัวกลับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าใครสนใจ
เดี๋ยว
เฮ้ย
ผมก็ขอตัวกราบลาไปตัดกล้วยก่อนนะครับ
ก่อน นะคะ
สวัสดีครับ
ถ้าใครสนใจกดปีของหนูอ่ะ มาซื้อร้านกล้วยทับลิงบัวกับหนูนะคะ ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูต่อข้อกันนะคะ สวัสดีค่ะ
อันนี้ไร่ไข่ ไร่ป้าโอ๋
เราจะออกนะคะ เราจะไปตัดกล้วยกันวันนี้วันศุกร์เราจะมาตัดกล้วยถ้าไม่ตัดกล้วยพรุ่งนี้เราจะไม่มีนะคะ